สวัสดีครับ ผมบุญรวมรุ่งเรืองครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่าสว่างครับ ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่ตำบลที่มีผ้าไหมที่สวยงามที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งตำบลท่าสว่างนั้นแบ่งการปกครองนะครับเป็น 21 หมู่บ้านนะครับ มีประชากรทั้งหมดก็ 17,000 กว่าคน นะครับ ห่างจากตัวเมืองไม่ถึง 5 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งผ้าไหมของตำบลท่าสว่างนั้นนะครับ เราเคยได้ทอให้กับผู้นำเอเปกได้สวมใส่ กลุ่มทอผ้าไหมยกทองโบราณบ้านท่าสว่างหมู่ที่1นะครับ นอกจากจะเป็นที่ท่องเที่ยวในเรื่องของการชมผ้าไหมนะครับยกทองโบราณที่จะได้ชม วิธีการย้อมผ้าไหมด้วยสีธรรมชาติ และมีการถักทอลวดลายผ้าไหมอันสวยงามนะครับของบ้านจันทร์โสมาครับของท่านอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยนะครับผู้ออกแบบลวดลายผ้าไหมยกทองโบราณตามแบบนะครับ บ้านท่าสว่างยังมีแหล่งท่องเที่ยวจำหน่ายผลิตภัณฑ์ฝีมือของชาวบ้านสไตล์โอท็อปที่ตลาดชุมชนซึ่งนำเสนอสารพันงานทอผ้าไหมตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้ที่ทำจากผ้าไหมคุณภาพดีมากมายนะครับ ศูนย์การพัฒนางานด้านป่าไม้ของราชดำรินะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของตำบลท่าสว่างเช่นกันครับ เป็นศูนย์ที่เพาะชำกล้าไม้ให้กับชุมชนเพื่อนำไปขยายในการที่จะ เชื่อมโยงในการปลูกป่านะครับ อีกที่หนึ่งก็จะเป็นสะพานขาวที่พักสงฆ์บ้านระเภานะครับ หมู่ที่ 12 แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของตำบลท่าสว่างกับสะพานขาวที่ทอดยาวผ่านท้องทุ่งนาที่เป็นศูนย์รวมแห่งการอนุรักษ์และประเพณีวัฒนธรรมของโบราณอนุงามนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับเมืองโบราณปราสาทเนียงอุมา ตรงนี้อยู่ที่บ้านระโยหมู่ที่ 10 นะครับตำนานเล่าขานของการสร้างเมืองโบราณที่มีคุ้งน้ำล้อมรอบหมู่บ้านเลยหมู่บ้านนี้นะครับและเป็นที่ตั้งของปราสาทเนียงอุมา ธิดาเมืองลาวที่หนีสงครามมาสร้างเมืองและปราสาทนะครับตั้งไว้ที่สูงสุดของหมู่บ้านและถือเป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านแถบนี้มายาวนานนะครับ ทางหมู่ 13 ก็มีนะครับพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูปไม้โบราณนะครับของวัดบ้านอามองหมู่ที่ 13 นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนที่รวบรวมพระพุทธรูปไม้โบราณแกะสลักไม้โบราณเป็นแรงศรัทธานะครับของพระครูโสพลธรรมาภิมลนะครับที่พยายามรวบรวมและแสวงหาพระพุทธรูปไม้ที่มีศิลปะตกแต่งกันตามยุคตามสมัยนะครับจึงทำให้แต่ละองค์มีความโดดเด่นและสวยงามที่แตกต่างกันสะท้อนศิลปะและยุคสมัยนะครับจนกลายเป็นแหล่งการศึกษาค้นหาทางด้านศิลปะนะครับประวัติศาสตร์และการแหล่งท่องเที่ยวด้านพุทธศาสนาที่มีชื่อเสียงในจังหวัดสุรินทร์เช่นกันนะครับ นอกจากนี้นะครับยังจะมีการพัฒนาในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานและการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนในพื้นที่ในทุกช่วงวัยไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมอาชีพการส่งเสริมกิจกรรมของผู้สูงอายุก็มีการจัดกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องครอบคลุมทุกมิติทั้งด้านสุขภาวะกายจิตและสังคมนะครับเพื่อสร้างคุณค่าให้แก่ผู้สูงอายุ รวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้กลุ่มเด็กและเยาวชนเช่นการจัดกีฬาซึ่งเรามีการจัดแข่งขันทั้งระบบปิดและระบบเปิดเพื่อขยายพื้นที่และสร้างการมีส่วนร่วมในพื้นที่เช่นกันนะครับ ในส่วนของหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งนะครับตำบลท่าสว่างก็มี1ชุมชนต้นแบบของหมู่บ้านน่าอยู่บ้านสำโรงนะครับหมู่ที่3จากความไม่น่าอยู่ในอดีตของบ้านสำโรงนั้นจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพชุมชนการใช้สารเคมีการติดสุราและสิ่งแวดล้อมสกปรกนะครับส่งผลด้านชีวิตของความเป็นอยู่ของชาวบ้านหลายครัวเรือนครับมีหนี้สินขาดรายได้และขาดการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนซึ่งเกิดจากการพัฒนากลไกสภาวะผู้นำสู่ชุมชนเข้มแข็งและน่าอยู่ในทุกมิตินะครับจนกลายเป็นชุมชนต้นแบบของหมู่บ้านน่าอยู่ในระดับประเทศ2นะครับหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์วิถีชุมชนนะครับบ้านละอหมู่ที่7นะครับชุมชนอาหารปลอดภัยแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์และผักปลอดสารเคมีนะครับแหล่งอาหารปลอดภัยของตำบลท่าสว่างนะครับ3ป่าชุมชนบ้านโคกสวายหมู่ที่18ชุมชนแห่งป่าและเมืองสมุนไพรลุ่มน้ำชี ครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้มา เยี่ยมชมนะครับหมู่บ้านผ้าไหมจันโสมาบ้านท่าสว่างนะครับของท่านอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยครับซึ่งเป็นจุดเด่นของตำบลท่าสว่างที่ท่านสามารถเดินทางมาจากตัวเมืองประมาณ 5 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับเพื่อจะมาเยี่ยมชมผ้าไหม ที่สวยงามที่สุดในโลกตรงนี้และยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่ผมได้นำเสนอไปแล้วตั้งแต่ขั้นต้นนะครับเพื่อเป็นการทำให้เศรษฐกิจในชุมชนของเราได้ดีขึ้นขอบคุณมากครับสวัสดีครับ